หลับตาเลยลูกหลับตาเลย หลับตาเลย อย่าไปตั้งใจเกินไปนะลูกนะทุกๆรูปนะ ต้องสบายเนี่ยอย่าลืมคำนี้นะ คำว่าต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจเย็นเย็น อย่าไปกลัวว่าไม่เห็น หรือกลัวจะเห็นช้า ไม่ทันใช้งานอะไรต่างๆเหล่านั้นนะจ๊ะ เพราะถ้าเราไปกลัวเดี๋ยวเรามันจะเร่งผิดวิธี ต้องสบาย อย่ามองข้ามไปนะลูกนะ ต้องผ่อนคลาย ถ้าไม่ผ่อนคลายแล้วก็ต้องปรับซะทั้งร่างกายและจิตใจ ต้องใจเย็นเย็น ปลือตานิดๆไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ จะช่วยได้เยอะ ยกเว้นว่ามันปิด เปลือกตา ด้วย ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะถ้ามันปิดลงมาเองก็โอเคนะ เนี่ยต้องอย่างนี้แหละสบายสบายผ่อนคลายใจเย็นเย็น ไม่ตั้งใจเกินไป ไม่กลัวว่าจะไม่เห็นไม่ได้ไม่ทันใช้ ต้องปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างเดียวนี่เราจะใช้ตลอดเส้นทางสายกลางภายในนะลูกนะ ตั้งแต่นิ่งในกลางความมืด นิ่งใน ท่ามกลางความเบาสบาย เมื่อใจเราละเอียดมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็ยังต้องนิ่งๆเฉยๆ เมื่อแสงสว่างเกิดขึ้นก็ยังต้องนิ่งๆ นิ่งเฉยๆนะจ๊ะ นิ่งๆนุ่มๆอย่างนั้นแหละ แม้ดวงเกิดขึ้น ก็ต้องนิ่งกลางดวงเฉยๆอย่างเดิม องค์พระก็เช่นเดียวกัน ก็นิ่งอย่างเดียว เป็นผู้ดูที่ดี เหมือนดูทิวทัศน์ เหมือนเรานั่งรถดูทิวทัศน์ ชมนกชมไม้ภูเขาเหล่ากาแรงต่างเหล่านั้นนะจ๊ะ ดูประสบการณ์ภายใน ที่เกิดขึ้น อย่างธรรมดาธรรมดา สบายๆเหมือนดูทิวทัศน์ ดังที่ได้กล่าวมาแล้วอย่างนั้นนะจ๊ะ ดูไปเฉยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น นี่ลูกต้องจำนะลูกนะที่หลวงพ่อเอาเนื้อมาทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่า อยากให้ลูกทุกคนสมหวังสมปรารถนาเนี่ย ถ้าลูกทำตามสูตรสำเร็จที่ว่านี้มันก็ไม่ยากอะไรหรอก เดี๋ยวก็ได้ แล้วก็ มันตรึกมันนึกมันคิด ให้ได้ตลอดเวลา ทั้งวันทั้งคืนอย่างนั้นแหละ กระทั่งเราเข้าจำวัด ตื่นจากจำวัดตอนช่วงไหนเนี่ย ก็ นึกที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นสิ่งแรก พอรู้สึกตัวเข้ามาก็ต้องอย่างนั้นแหละ ให้ใจคุ้นเคยและชินกับ ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างนี้ในทุกอริยาบถ เดี๋ยวที่ยากๆมันก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ง่ายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆต้องอย่างนี้นะลูกนะ มันจะง่ายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆถ้ายากไม่ใช่ แปลว่า เรายังทำไม่ถูกวิธี แต่ก็อย่าไปกังวลมัน สมมติว่ามันยังยากอยู่ก็อย่าไปกังวลมัน ทำเฉยๆอย่าไปยินดีอย่าไปยินร้ายอะไร เมื่อมันยังไม่ได้ดังใจก็ อย่าไปกลุ้มมันอย่าไปรำคาญอย่าไปหงุดหงิด แม้มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นภายในก็อย่าไปลิงโลดใจจนเกินไป ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เหมือน ชีวิตประจำวัน ตอนกลางคืนเนี่ย มันก็มืด ยิ่งมืดยิ่งดึก ยิ่งดึกก็ยิ่งใกล้สว่าง เมื่อมันยังไม่ถึงเวลาสว่างเราจะไปลุ้นให้มันสว่างอย่างไรเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ ก็ต้องทำปกติไป กลางคืนเรานอนหลับพักผ่อน แต่การบำเพ็ญสมณธรรมเนี่ย พักผ่อนแบบอริยะคือทำเฉยๆนิ่งๆอยู่ภายใน พอทำถูกวิธี ถูกต้องเดี๋ยวก็ถูกส่วนไปเอง ถูกส่วนไปเองเดี๋ยวก็ใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไป เคลื่อนเข้าไปเองนะจ๊ะ แต่เคลื่อนเข้าไปเร็วก็อย่าไปตกใจ ไม่ต้องไปตื่นเต้นอะไร ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะ เราก็ทำเฉยๆซะ สมมติว่าถูกดึงดูด เข้าไปสู่ภายใน อย่างกระทันหันบ้างเนี่ยก็ให้เฉยๆอย่าไปตกใจไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้น ไม่ตื่นเต้นโดยทำเฉยๆเราก็ต้องนิ่งเฉยๆอยู่ตลอดเวลาในทุกๆประสบการณ์ ถ้าลูกจับ ประเด็นนี้ได้นะจ๊ะข้อความเนี่ย ซึ่งเป็นเนื้อๆเนี่ยเป็นสูตรสำเร็จอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็จะง่ายแล้วแหละ ส่วนหยาบๆแล้วก็ช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมเนี่ย ให้เป็นสัปปายะ ในหมู่ในคณะของเรานี่ ให้อยู่กันเป็นสุข มีความรักมีความสามัคคีกัน มีความเกื้อกูลกัน ถ้าหมู่เป็นสุขได้ ทุกๆรูปอยู่เย็นเป็นสุข ในเพศสมณะได้ เป็นหมู่เป็นคณะรวมกัน เป็นหมู่ใหญ่อย่างนี้ได้แล้วก็ มันก็จะเป็นบารมีที่ส่งผลในปัจจุบันทันตาเห็นเลย คือจะทำให้เราใจสบายเบิกบาน เวลาเรามานั่งธรรมะมันก็ จิตก็จะรวมได้ง่ายเพราะใจสบาย ไม่ขุ่นมัว เมื่อใจสบายมันก็ เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ไปสู่ความสบายยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนเราไป เที่ยวชมน้ำตก ยิ่งใกล้ก็ยิ่งสดชื่น จนกระทั่งไปถึงแหล่งของน้ำตกนั่นแหละ ใจที่ถูกสิ่งแวดล้อมกล่อมเกลาให้ มีความสุขมีความสบายใจเนี่ยมันก็จะเกื้อกูล ต่อการปฏิบัติธรรม พอหลับตาก็สบาย ความสบายก็จะ สร้างความสบายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆส่งกันต่อกันไป ยกกำลังกันขึ้นไปเรื่อยๆ กำลังสองกำลังสามแห่งความสบายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ในที่สุดโลกก็จะสมหวังทุกรูปนั่นแหละ ไปถึงประสบการณ์ภายในที่มีอยู่แล้วที่รอคอยเราอยู่ คอยความละเอียดของใจเราที่ เกิดจาก การหยุดนิ่ง อย่างถูกส่วน เพราะใจปล่อยวางโลกภายนอก เมื่อใจหยุดนิ่งถูกส่วนแล้วก็ จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงชีวิตลูกทุกรูปเนี่ยเป็น มนุษย์มหัศจรรย์ เป็นสมณะที่ สมบูรณ์เพิ่มขึ้น ไปกว่าเดิม จากสมมุติว่าเป็นสงฆ์เป็นพระ ก็ค่อยๆเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นชีวิตจิตวิญญาณของพระ มากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นพระที่สมบูรณ์ จากสมมุติสงฆ์ก็เข้าไปถึงวิมุตติสงฆ์ได้ที่อยู่ภายในตัวของเรานั่นแหละ เมื่อใจเราหยุดนิ่งทุกส่วน วิมุตติสงฆ์คือสงฆ์ที่อยู่ภายใน ที่หลุดพ้นจากสภาวะ ของ ความหยาบของมนุษย์ จะสู่สภาวะละเอียด ถูกยกระดับให้เป็นที่พึ่งที่ระลึก เพราะว่า จะเป็นสังฆรัตนะ สงแก้ว สงประดุจรัตนชาติ หินที่มีค่า สูงส่ง จะสูงก็ไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ คือธรรมกายที่อยู่ในตัวของเรา ในสุดโลกก็จะเข้าถึงตรงนี้ได้ การสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ก็จะเป็นการสถาปนาที่ แท้จริง สมบูรณ์ คือเราเป็นผู้ เปิดศักราชแห่งเส้นทางนี้ขึ้นจริงๆ เป็นผู้ให้กำเนิดเส้นทางนี้ขึ้นจริงๆเดินตามรอยของพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารที่แท้จริง ซึ่งก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบสำหรับ ผู้ที่จะมาภายหลังต่อไปในอนาคต ที่เขาจะ แสวงบุญ กันต่อกันไป เท่ากับเราเป็นประดุจสะพานแก้ว เชื่อมมนุษย์ กับเทวโลกให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ให้ผู้ที่มาภายหลังนี้ปิดอบายไปสู่สวรรค์ แม้ เราละจากโลกนี้ไปแล้วไปอยู่ในเทวโลก ความปลื้มปิตินี้ก็ยังติดตามตัวไป อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเข้าไปเป็นสหายแห่งเทวดาทั้งหลายก็ยังปลื้ม ไม่มีที่สิ้นสุด พระเส้นทางนี้ก็จะดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นเดียวกัน นี่เป็นเรื่องสำคัญเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ สำหรับ ลูกทุกๆรูป ไปทำประสบการณ์ภายในนี้แหละ จะทำให้ทุกสิ่งที่ได้กล่าวมาแล้วทั้งหมด สมความปรารถนา ดังนั้นค่อยๆประคองใจนะลูกนะประคองให้มันนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆถ้าสมมติว่าใจมันนิ่งแล้วมันอยากจะดิ่งไป เรื่อยๆ ก็อย่าไปยั้งนะจ๊ะ ปล่อยไปอย่างสบายคือทำเฉยๆ ไปเรื่อยๆ ดื่มด่ำกับประสบการณ์ภายในไปเรื่อยๆมีอะไรให้ดูก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้น อย่าลืมผ่อนคลาย ใจเย็นๆใจใสๆไม่ลุ้นไม่เร่งไม่เพ่งไม่จ้อง มีให้ดูแค่ไหนก็ดูแค่นั้นไปก่อน ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายสบาย ต้องสบายสบาย ต้องใจเย็นเย็น เห็นแค่ 5% 10% ก็ให้พึงพอใจ อย่างนั้นไปก่อน โดยการทำใจเฉยๆไม่ไปเน้นไปเค้นภาพ ให้มันชัด ยิ่งไปกว่านั้น เราจะทำให้เกิดอาการตึงที่ร่างกายและจิตใจ และมันจะทำให้เราถอนจิตออกมาเนี่ย ซึ่งมันผิดวิธี เพราะฉะนั้นเห็น 20% 30% แล้วก็ดูไปเฉยๆแม้ ชัดเท่ากับลืมตาเห็นแล้วก็ตาม ก็ยังต้องดูไปเฉยๆอีก ไปอย่างนี้เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าลูกทำกันอย่างนี้ได้แล้วเราก็ เดี๋ยวเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้น ศึกษาวิชาธรรมกายเพิ่มขึ้น เราจะได้ค่อยๆรู้จัก พระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเพิ่มขึ้น ยิ่งรู้จักท่านมากเท่าไหร่เพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ แล้วก็จะยิ่งเห็นความสำคัญในการสถาปนาเส้นทางนี้เนี่ยมากเพิ่มขึ้น มหาปิติก็จะยิ่งเกิดขึ้น การกวดขันตัวเองก็จะเป็นไปดังธรรมชาติ เป็นอัตโนมัติ ที่ประกอบไปด้วยฉันทะ ความรักความสมัครใจ เพราะเห็นประโยชน์เห็นคุณค่า ความเพียรก็จะเป็นอัตโนมัติไปเอง การเอาใจจดจ่อ ก็เกิดขึ้นแบบธรรมชาติ ที่ปราศจากการเน้นการเค้น การตั้งใจเกินไป เมื่อใจจดจ่ออย่างนี้นี่ ความรู้สึกว่าเรา จะคอยสังเกตดูว่าทำอย่างไร เราถึงจะรักษาประสบการณ์ภายในที่ดีนี้ได้ตลอดไป ในทุกกิจวัตรกิจกรรมเนี่ยก็จะสังเกต แล้วก็จะพบเหตุแห่งการบกพร่อง เราก็ช่องทางแห่งความสำเร็จ ที่เราจะปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นให้ลูกได้ตั้งใจฝึกตัวกันให้ดีนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ